ไม่ว่าฟ้าจะครึ้มหรือฝนตกนะคะ เราก็เหี่ยวส้มตำอยู่ดีค่ะ ได้มะละกอแล้วเราก็นำมาขูดๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าที่นี้ก็มอบให้อาไปเลยค่ะ เราก็จะไปหาซื้อวัตถุดิบมาทำกัน ต่อด้วยมะเขือเทศเลยค่ะ อยากได้ของสวนก็ไปเก็บที่สวนนะคะ ต่อด้วยมาซื้อปูดองของเรากันเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าจะทำเป็นตำปูปลาร้านะคะ จ่ายตังค์แล้วก็ไปค่ะ ทางกลับบ้านนั้นคือฝนตกค่ะทุกคน จะบอกว่าโชคร้ายหรือโชคดีนะคะ ไม่รู้เลยค่ะ กลับมาถึงก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน หัวฟูหัวเปียกหมดเลย ไม่เป็นไรค่ะทุกคนอยากกินก็ต้องได้กิน ได้วัตถุดิบแล้วเราก็ไปทำกันเลยค่ะ จะบอกว่ามื้อนี้เรามอบให้อาเป็นคนทำนะคะ ครกนี้เป็นครกของพ่อแม่นะคะ เป็นตำปูไทยค่ะ ไม่ใส่ปลาร้านะคะ เพราะพ่อกับแม่ไม่ชอบกิน ตามแบบบนดอยเลยค่ะ ตามแบบฉบับบ้านๆนะคะ อยากกินเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากกินเค็มก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ อยากกินหวานก็ใส่ไปเลยค่ะ ตำกินเองก็คือเส้นจุกมากเลยค่ะทุกคน อยากกินเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อ่า ครกพ่อแม่ก็ได้แล้วค่ะ หน้าตาน่ากินอยู่เด้อ เราก็จะมาใส่จานแล้วก็นำไปเสิร์ฟให้พ่อกับแม่กันเลยนะคะ อือหือ หน้าตาน่ากินเวอร์ ป้าไปเสิร์ฟกันค่ะ ระหว่างที่ตำครกของเรานะคะ เราก็จะมากินขนมปังปังว้าวๆก่อนนะคะ เปลือกมะพร้าวนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราจะกินเผ็ดนะคะ เราก็ต้องหาอะไรลงท้องก่อนนะคะ เพื่อป้องกันท้องเสียนะคะทุกคน จะบอกว่าเป็นเปลือกมะพร้าวนะคะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าอร่อยมาก ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่ซื้อมานะคะ กินไปโชว์ไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอร่อยจริงๆนะคะ อ่ะ ต่อด้วยมาตามครกของเรากันค่ะ ไม่ต้องล้างครกใดๆเลย ก็ใส่ปลาร้าไปเลยค่ะ หนึ่งทัพพีจุกๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยปูของเราลงไปได้เลย แล้วก็เส้นจุกๆลงไปได้เลยค่ะ มื้อนี้บอกเลยค่ะว่าอิ่มจุกมาก วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ กินแค่นี้พอค่ะ แล้วก็ระหว่างที่กินอยู่นะคะ ก็มีเจ้าเมษามารบกวนหนึ่งแล้วค่ะ อยากกินส้มตำแค่ไหนนะคะ ไม่มีคนดูเจ้าเมษาก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราสู้ชีวิตมาก กินไปอุ้มไปเลยนะคะ